กลับมาอีกครั้งตามคำสัญญานะครับว่าจะเอา พวก แอล อี ดี Projector นะครับที่เป็น smart เป็น gadget ล้ำๆนะครับมาฝากกัน นะครับที่เราเห็นกองอยู่ข้างหน้าตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับห้าตัวเนี่ยก็คือเป็น แอล อี ดี Projector ในระบบฉายแบบ ดี แอล พี นะครับ เอ่อตัวแรกที่จะมาแนะนำกันจะเป็นน้องเล็กสุด นะครับก็คือ ASUS นะครับกล่องขาวๆตรงนี้ นะครับขวาตรงนี้นี่ ASUS ตัวนี้ นะครับชื่อของเขาก็คือ ASUS ZenBeam เอส สอง นะครับตัวนี้ถูกพัฒนามาจาก เอส หนึ่ง นะ เอส หนึ่ง เคยออกมาก่อนหน้านี้ละไอตัวนี้คือรุ่นล่าสุดนะครับก็คือ ZenBeam เอส สอง ความพิเศษของเขาคืออะไรคือเครื่องขนาดเล็กมากครับนี่ เห็นไหมเอ่ย อ่าแล้วจับโฟกัสให้นะครับก็คือตัวแค่นี้ นะครับขนาดของตัวเครื่องคือ สิบสองคูณสิบสอง เซนความสูงตัวเครื่องเนี่ยหนาเนี้ยหนาแค่ สามจุดห้า เซนเท่านั้น นะครับข้อสำคัญคือ ตัวของเขาเองเนี่ย เหมือนกับเป็น power bank ในตัวคือข้างในเนี่ยนะครับ built in ด้วยแบตเตอรี่ขนาด หกพัน มิลลิแอมป์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้เป็น power bank ชาร์จมือถือก็ได้นะแต่จะดีกว่าไหมที่ power bank มันสามารถฉายภาพให้เราได้ด้วยเออนะครับ เอ่อจุดเชื่อมต่อนะครับ ก็จะ มีในส่วนที่เน้นใช้งานเลยนะครับในส่วนของหูฟัง นะครับผมแจ็ค สามจุดห้า ช่อง HDMI นะครับ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี ที่จ่ายไฟ output นะครับ ห้าโวลต์ ใช้สำหรับในกรณีถ้าเราต้องการที่จะเอามาต่อกับพวก stick Android stick ต่างๆนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น ยู เอส บี Type C ส่วนอันเนี้ยเป็น ตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับแล้วก็เป็น ในส่วนของปุ่มเปิดปิด เอ ซี in อยู่ตรงนี้ นะครับส่วนข้างบนด้านบนทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของปุ่มกดที่เป็นแบบเมนนวล นะครับสเปคคร่าวๆตัวนี้คือค่าความสว่างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมน นะครับความละเอียดภาพอยู่ที่ HD Ready เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับ อย่างที่บอกคือ Built-in Battery หกพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานแบบไม่จำเป็นต้อง plug in คือใช้งานถ้าเราชาร์จแบตเต็มหิ้วไป พกพาไปใช้งานที่ไหนก็ได้สามารถที่จะใช้งานได้ต่อเนื่องได้ถึงสามชั่วโมงครึ่ง นะครับ ระบบ Auto Focus และ Auto Keystone ทั้งในแบบแกนตั้งและแกนและแนวนอนนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะ ด้วยรูปลักษณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับทำให้ตัว เอส สอง ASUS เอส สอง ตัวนี้ได้รับรางวัลเอ่อเรื่องการออกแบบดีไซน์นะครับผมจากงาน ซี อี เอส ปี สองพันสิบเก้า นะครับ น้ำหนักตัวของเขาเองเนี่ยเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นเบามากๆ ซึ่งมาพร้อมกับกระเป๋าอย่างนี้ครับ ไอ้นี่จะมาในแพ็กเกจเลยนะนะครับ กระเป๋าของ ASUS ตัวนี้ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ เกลียวมาตรฐานใช้กับขาตั้งกล้องทั่วไปได้นะครับ ตอนนี้เรามาแนะนำในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราลองมาเปิดแล้วดูภาพกันว่าลูกเล่นเขาทำอะไรได้บ้าง